ผมก็สวัสดียามค่ำนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาอัปเดต นกยุงน้อยนะครับตอนนี้นกยุงออกมาแล้วนะครับ1ตัวนะครับเนี่ยครับเป็นแบบนี้นะครับออกมาเมื่อเช้านี้นะครับออกมาก็ตัวโตอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าไข่เขาฟองโตนะครับ ก็ มันออกมาเนี่ย1ตัวครับแต่ว่าที่เหลือผมส่องเชื้อดูแล้วก็ เหมือนจะไม่ดีนะครับก็คือไม่ดีในที่นี้ก็คือเหมือนเชื้อจะตายนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะออกหรือเปล่านะครับก็เหลือประมาณชุดเดียวๆกันนี่เหลือ1 2 3 4เหลือ4ฟองนะครับวันนี้ผมเอาเข้าอีก1ฟอง วันที่1เดือนที่1เดือน5นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับว่านกยูงน้อย มันเป็นตัวยังไงนะครับ อันนี้พวกแก๊งนี้ก็ออกใหม่ออกพร้อมกันนะวันนี้ครับ ก็จะมี ออสตราลอปนะครับ แล้วก็โรสแดงนะครับ อันนี้อะไรวะเนี่ยออกมา นี่ครับนกยูงน้อยจะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะของเขา ก็สำหรับไข่นกยูงนะครับเข้าตู้ไปเมื่อวันที่4เมษายนนะครับวันนี้วันที่1ก็ใช้เวลาประมาณ28 วันนะครับนกยูง28 วันนะครับอันนี้เป็นนกยูงเป็นทายาทตัวแรกนะครับของผมที่เลี้ยงมานะครับก็เป็นนกยูงอินเดีย2ตัวที่เราถ่ายคลิปให้ดูนะครับตอนนี้ไข่เขาครับก็จะได้ประมาณ ตั้งแต่เขาไข่มาฤดูกาลนี้นะครับก็ประมาณ15ฟองนะครับ15-16ฟองนะครับเขาก็ไข่เรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ได้ไข่ทุกวันนะครับบางที2วันฟองนึงอย่างเงี้ยครับ ไข่เรื่อยครับเราบำรุงเขาดีๆนะครับก็มีเชื้อเฉยเลยนะครับได้แต่ว่าอีก4ฟองนะมีเชื้อแน่นอนนะครับนู่นครับผมส่องแล้วครับ4ฟองนู่น แต่ไอเนี้ย มันไอล็อตวันที่4นะครับวันที่4เดือน4เนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันเข้าพร้อมกันนะมันจะออกพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอดูอีกวัน2วันถ้าอีกวัน2วันไม่ออกก็คือไม่ได้เลยนะครับคือไม่ออกแล้ว ก็เราจะได้แค่ตัวแรกตัวนี้ตัวเดียว สำหรับไอ้นั่นอันนั้นวันที่19นะครับ ก็น่าจะ อีกประมาณ10วันนะครับ10วันน่าจะออก ประมาณ วันที่ ประมาณวันที่9นะวันที่9ที่10เนี่ยน่าจะได้ รอลุ้นครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปให้วัดสัก2ตัวนะครับ ให้วัดสัก2ตัว เพราะว่า เจ้าวาดเขาก็อยากได้นะครับตอนนี้ผมก็เทคโอเวอร์กับวัดอยู่นะครับก็คือ <laughs> ถ้ามี แบบมีข้าวนะครับข้าวที่เหลือจากวัดนะครับแม่ผมก็จะไปเอามาให้เด็กๆในฟาร์มนะครับผมก็บอกเจ้าวาดว่า เดี๋ยวถ้านกยุง ได้หลายๆตัวผมจะแบ่งให้นะครับ ให้วัดเลี้ยงแบบว่าให้คนมาดูที่วัดด้วยนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ครับนกยูงน้อยครับคลิปนี้ก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นคลิปมาอวดนกยูงนั่นเองนะครับเอา มาอัปเดตให้ดูนะครับว่านกยูงของเราออกมาแล้วนะครับ หนึ่งตัว ตัวโตครับตัวโตกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยไอ้แก๊งนี้คือออกพร้อมกันนะครับออกมาเช้านี้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีที่เพิ่งออกมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเพิ่งออก ตัวนี้เป็นแม่ไก่ชนพ่อเป็นอันนี้ครับ พ่อเป็น ตะเภาทองนะครับ ตัวเมียเป็นไก่ชนนะครับ ออตันล็อบมาตอนนี้ไก่ดำนะครับเนี่ยครับไก่ดำ เกิดมาก็ดำเลยนะครับเนื้อดำแข้งดำ ตัวนี้นะตัวนี้อะไร ตัวนี้น่าจะเป็น Silver Success หรือเปล่า แล้วก็จะมีที่เจาะนะครับที่กำลังเจาะอีกก็มีนะครับนี่ครับเล็กฮอนนะครับเจาะอยู่ เดี๋ยวจะเอาลงไว้นะครับอันนี้ก็เจาะครับ นี่แดงออสเตรเลียเจาะอยู่ ไข่ก็พอได้เนี่ยถ้าผมเปิดตู้นานๆอุณหภูมิจะลดลงทันทีนะครับ เป็น35นะครับผมตั้งไว้ 37.4 นะครับความชื้น 70 นะครับไข่ห่านนี่คือไม่ได้นะครับไข่ห่าน ไม่ได้เดี๋ยวมาต้มกินดีกว่าครับ ตู้นี้ต้องปรับไปหน่อยไข่ห่านมันต้องใช้น้ำต้องจุ่มน้ำแล้วก็เอามาอันนี้เลยผมถามผู้รู้นะครับที่เขาฟักในตู้นะครับ โอ้อันนี้ก็ออกอันนี้จะออกอีกแล้วนะครับ รถแดงอเมริการถแดงอเมริกานี่เยอะอยู่ครับ Leghorn LL นี่เป็น Leghorn หมด อันนี้ LS บาพลีนี่ยังเงียบอยู่เลยครับแต่ตามกำหนดเขาแล้วคือวันที่2นะครับ เนี่ยครับเข้าตู้ ไปวันที่12เดือน4ก็จะออกวันที่2นะครับตามกำหนดครับมาตามนัดตลอดนะครับตู้เรามาตรฐาน นี่ครับหัวพ่นหมอก พ่นไอหมอกครับ พัดลมก็จะดูดความชื้นเข้าไปในนี่แล้วก็พ่นมาฝั่งนี้นะครับ กับไข่อัตโนมัติครับใช้โซ่กับไข่นะครับที่เป็นการรีวิวตู้ฟักไปด้วยเลยครับ ผมมีอีกตู้หนึ่งนะครับใครสนใจ สอบถามเข้ามาได้ครับตู้ใหญ่นะครับตู้ใหญ่กว่านี้ครับผมทำไว้แล้วลูกค้าเขายกเลิกออเดอร์นะครับก็คือเขามัดจำไว้แล้ว 5,000 นะครับ ตู้ใหญ่ 20,000 นะครับขาย 20,000 บาท อัตโนมัตินะครับมีแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย control แบบนี้เลยครับ แล้วก็พัดลมจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็ชุดหลอดไฟแล้วก็หัวพ่นหมอกแบบนี้เลยครับ แล้วก็ชุดโซ่นะครับสนใจติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้ครับขาย 20,000 ครับ คือเขาติดปัญหา อะไรบางอย่างนะครับ มัดจำมาแล้วผมก็คงจะกินมัดจำแล้วก็ขายตู้ต่อเลยครับคือกุหมดแล้วครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะครับ ตู้ที่ผมทำไว้ครับแล้วเขายกเลิกออเดอร์นะครับ นี่ ขนปีกเขายังไม่นี้ครับเดี๋ยวเขาแต่ยังไม่รู้เพศนะครับ ยังไม่รู้เพศตัวผู้ตัวเมียครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับ นกยูงน้อยนะครับ ที่ออกใหม่นะครับ กับพวกเด็กๆนี่ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาเนี่ยลงใส่ตะกร้าอีกนะครับตะกร้าต้องแยกครับแดงออสเตรเลียต้องแยกอีกตะกร้าหนึ่งเดี๋ยวเอาตะกร้าหนึ่งมาไว้นี่ครับ โหตู้ก็ อันนี้เหลือเกินนะครับ มีมูลไก่อาหารไก่ เพราะว่าชุดที่แล้วเพิ่งเอาออกไปเมื่อ2วันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวทำความสะอาดตู้ชุดใหญ่เลยครับ เอาแผงพวกนี้ออกมา แล้วก็ เช็ดกวาด เดี๋ยวผมจะทำตู้เกิดอีกตู้ดีกว่านะครับ ผมจะไม่ให้เกิดในนี่แล้วครับ เกิดในนี่ไก่มันก็อยู่ในนี่ครับ ก็คือให้เป็นอีกตู้หนึ่งดีกว่านะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม